เจนนี่ทำอะไร หาอะไรอ่ะหืม หรือหาอะไร หรือหาอะไร หืม แน่แน่ชอบกินซองหลอดไม่ได้เลย นี่ไม่ได้แม่ยัดลงไปเลย ยัดลงไป ยัดลงไป อย่าบอกนะว่าจะพยายามเอาหัวจุ่มลงไปเอาซองหลอดมากินอีกอ่ะ นี่ในนี้มันเป็นอะไร หาอย่างนี้กิน โอ้ยพลาสติกนี่ไม่ได้เลย นี่แม่ยัดลงถังเลย กินซองหลอดซองพลาสติกเป็นเล่นนี่ อีอ้วน ข้าวมีกินขนมมีกิน หาอะไรกินซองพลาสติกซองหลอด แมวผีบ้า อ้วน ของดีๆมีทำไมไม่กินหึ